ดีค่ะน้องเบ็นเท็น
สวัสดีครับ คุณแม่ DiDi DiDo DiDi DiDo DiDi DiDo
น้องเบ็นเท็นแนะนำตัวค่ะ
ครับเบ็นเท็นโกลเด้นโดมครับ
เบ็นเท็นโกลเด้นโดม มาทำโกลเด้นโดมได้กี่เดือนแล้วคะ
เดือนที่3กำลังจะเข้า4 เดือนครับ
เดือนที่3
ใช่
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่ระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมา
ก็โอเคครับ
โอเคใช่ไหมคะสนุกดี
สนุกดี ครับ
ก่อนหน้านี้ไปทำงานที่ไหนมาบ้างเอ่ย
อ่า
ก่อนที่จะมาอยู่โดมอยู่ที่ไหน
ก่อนที่จะมาอยู่โดมอยู่สยามนิรมิตมาก่อนครับ
สยามนิรมิต
ใช่ตรงเตรียมร่วมมิตร
อ๋อที่เดียวกับโอน้องโอ๊ตเลยเขาโอ๊ตเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ออกมาด้วยกันเนาะ
มาด้วยกัน
เออฉันเห็นเรามาตีคู่กันสองคนตอนแรกฉันนึกว่าเราเป็นผัวเมียกัน
<laughs> ไม่ใช่พี่
มีคนนึกอย่างนี้ไหม
มี
มีคนคิดหลายคน
หลายคน
อ๋อแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือมา ด้วยความที่มาแบบว่ารุ่นเดียวกัน
ใช่
เออคนก็เลยคิดไปว่าเป็นแฟนกัน
ใช่
อ๋อสยามนิรมิต
สยามนิรมิต
หลังจากสยามนิรมิตก็คือมานี่เลยเหรอ
อยู่
มิลิน
ไปเมอร์คิวรี่ครับ
อ๋อเมอร์คิวรี่อ๋อเออที่เดียว่กันหมดเลยนี่หว่า
อยู่เมอร์คิวรี ใช่อยู่เมอร์คิวรี่
อ๋อแล้วเมอร์คิวรี่ก็ปิดตัวลงแล้วก็มาที่โกลเด้นโดม
ใช่
แล้ว พอโชว์เสร็จจากที่โดมเนี่ยมีงานที่ไหนต่อไหม
ก็มีไปเต้นต่อครับที่
มันชื่ออะไรนะ
อีสานตะวันแดงคลองตัน
อะไรนะ
อีสานตะวันแดงคลองตัน
อีสานตะวันแดงคลองตันชื่อยาวมากฉันจำไม่ได้ขนาดฉันสัมภาษณ์กับเขาโอ๊ตอ่ะเอออ๋อเกี่ยวกับว่าแดนเซอร์
ใช่ มันเป็นร้าน มันเป็นร้านอีสาน ใช่ครับแดนเซอร์หมอลำ
เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เออ
แต่ก็ต้องสู้
ก็ต้องสู้
ใช่
แล้วเวลาสมมติว่าเลิกงานใช่ไหมไปกับข้าวโอ๊ตหรือว่าไปยังไง
<laughs> ไปกับไปกับ
ไปคนเดียว
พี่โอ๊ตครับ ไปกับพี่โอ๊ต
อ๋อไปกับข้าวโอ๊ตอ๋อข้าวโอ๊ตเป็นรุ่นพี่แต่รุ่นน้อง
ใช่ ใช่ ใช่
หล่อนอายุเท่าไหร่
หนู32
32ข้าวโอ๊ตเท่าไหร่วะ อ๋อ34อ๋อเออ
หน้าหนูแก่
ไม่ใช่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะแล้วทีนี้ที่อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วมันยาวอ่ะ
ตะวันแดงตะวันแดง
อีสาน อ่ะตะวันแดง
ตะวันแดง
ตะวันแดงคลองตันเออ มันเป็นยังไงบ้างมันโชว์เกี่ยวกับยังไงบ้าง
เป็น เป็นลูกทุ่งอีสานนะครับเป็นเพลงอีสานซะส่วนใหญ่ใช่
เออเออ
ก็เต้นอีสานแนวหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
มันประมาณว่าแดนเซอร์เนาะ
ใช่เป็นแดนเซอร์หมอลำ
รอบหนึ่งเล่นกี่เพลง
รอบหนึ่งตกประมาณ8 เพลง
8 เพลง
8 เพลง
8 เพลงนี่วันหนึ่งมีกี่รอบ
หนึ่งสองสามสี่รอบไม่เกินสี่รอบ
โอ้ย หรอเหนื่อยเนาะ
ใช่ ก็เหนื่อยนิดนึงครับมันมีสองทีมไงก็สลับกันขึ้นสอง
มัน เออเอาสลับกันหล่อนสู้มากเลยเนาะเพราะว่าฉันเห็นเขาโอ๊ตเล่าให้ฟังคือ
ใช่
เหนื่อยมาก
สุดๆพักอยู่ที่ปทุมธานี
และทีนี้เราพักที่ไหน แล้วเราก็ขับรถกลับเหรอ
ใช่
โอ้ my goodness ไกลมากเลิกจากที่ตะวันแดงกี่ทุ่ม
ประมาณตี 3:30กว่าจะมูฟออกจาก ที่ร้านก็เกือบตี 4ถึงบ้านก็ประมาณตี 4นิดๆเกือบตี 4:30เกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน โอ้โห โหดมากเลยหล่อนเก่งเนาะ แล้วทีนี้ รายได้มันดีไหมไอ้ที่ตรง อะไรนะตะวันแดง
ตะวันแดงก็ ช่วงนี้ก็โอเคครับ
ช่วงนี้ก็โอเค
ช่วงนี้โอเค
มันใกล้ปีใหม่อะเนาะคนก็มาเที่ยวเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ติปก็เยอะขึ้น
ก่อนหน้าโควิดมันก็คือปิดไป
ปิดไปแล้วก็เปิดช่วงหนึ่ง
และช่วงที่ปิดไปไปทำงานที่ไหนคะ
อยู่บ้านเฉยๆ
กลับบ้านเฉยๆเลย
อยู่บ้านเฉยๆ
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราเป็นสายแบบสายอีเวนต์สายเต้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อใช่เนาะ
ใช่
มันก็พวกนั้นก็จะปิดหมดเพราะว่ามันจะแบบรวมผู้คนไว้มากมาย
ใช่ ใช่
ไว้รวมกันแล้วหล่อนตอบเพลงนี้ใช่ไหม
ตอบเพลงนี้
ไปเต็มตัวได้แล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะน้องเบ็นเท็นค่ะน้องเบ็นเท็นโกลเด้นโดมค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ